สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูแม่เตือนนะคะ เราไม่ได้มานำเสนอคำกันหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ครูแม่เตือนจะให้นักเรียนนะคะ ให้ลูกๆทางบ้านได้รู้จักกับสระอูนะคะ สระอู และก็มีตัวสะกดแม่กดก็คือตัวดอเด็กนะคะ เอาล่ะ คุณครูแม่เตือนมีแถบพยัญชนะอยู่อันนี้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวอใช่ไหมคะออ่างอ่านว่าอตัวกกอไก่อ่านว่ากอหอหอหีบอ่านว่าหอและปอปลาอ่านว่าปอนะคะ เราก็จะมาผสมกันนะคะ มาผสมด้วยสระอูนะลูกนะ ผสมสระอู เอาละตอนนี้กำลังผสมคำอยู่ นี่ค่ะ น้องหมาพามาแล้วค่ะ ตัวอะไรคะอค่ะอบวกสระอู สีแดงเห็นไหมคะออู ดอ อูดค่ะ เราออกเสียงนะคะออกเสียงอีกครั้งพร้อมกันออูดอ อูด ออกเสียงนะคะออูดออูดผ่านแล้วนะคะหนึ่งคำนักเรียนพูดซ้ำๆนะคะออูดออูด ต่อไปกอบ้างกอบวกสระอูค่ะกอเห็นไหมคะอู ดอ กูดนะคะกออูดอกูด ผักกูด นักเรียนผักกูดนะคะ เอามาผัดหรือเอามายำก็อร่อยนะคะ ต่อไปตัวหอมั่งลูก หอบวกสระอูนะคะ หอ อู ดอ หูด รู้จักหูดไหมคะ หอ อู ดอ หูด หูดมันเป็นลักษณะที่เนื้อที่มันขึ้นมาตามร่างกายของเรา แล้วก็มันจะเป็นตุ่มขึ้นมานะคะเป็นตุ่มขึ้นมาเหนือจากเนื้อที่เป็นปกติอันนี้นะคะ เราเรียกว่าหูดนะคะ เป็นหูดเราก็จะไปตัดได้นะคะนะถ้าใครเป็นอันใหญ่เม็ดใหญ่ๆก็ต้องไปตัดนะคะ หูด ต่อไปมาดู ปูด ปออูดอ ปูดลูก ปออูดอปูดนะคะ เช่นนักเรียนวิ่งหกล้ม หัวปูดเลย หัวปูดก็คือหัวโนนั่นเองนะคะนี่คือคำที่นักเรียนจะต้องอ่านแล้วก็สะกดให้ได้นะคะ ต่อไปคุณครูจะเปลี่ยนแถบพยัญชนะนะคะอกหปผ่านไปแล้ว คุณครูก็จะเอาแถบตัวสอมานะคะสอเสืออ่านว่าสอ จอจานอ่านว่าจอ และออ่างอ่านว่าอ บอใบไม้อ่านว่าบอค่ะลูก แล้วเราก็มาผสมกันอีกเช่นเดิมนะคะ เอาแหละเรามาผสมกันนะคะสอเสือบวกสระอู ตามด้วยดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะอยู่ในแม่กดนั้นเราอ่านว่าซออูดอสูตรค่ะ เอ๊ะวันนี้อากาศดีเนาะไปเที่ยว ชายทุ่งกันดีกว่าไปสูดอากาศบริสุทธิ์นะอันนี้ตัวอย่างนะคะสูดอากาศ มาดูตัวจอค่ะจออูดอจูดศาสตร์จูดหรือว่า จูดเนี่ยมันเป็นพืชนะคะที่เรา นำมา ผึ่งแดดให้แห้งตากแดดให้แห้งแล้วก็นำมาสานเป็นเสื่อได้นะคะ เรียกว่าจูดต่อไป อูดค่ะออูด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 แต่ไม่ใช่ตัวอูดตัวอูดที่เป็นสัตว์นั้นมันจะสะกดด้วยตัวถอนะคะอันนี้ให้นักเรียนออกเสียงเฉยๆมาดูตัวบอค่ะ บออูดอบูดอันนี้สำคัญเลยอาหารบูดนักเรียนอย่าไปทานนะ แล้วก็หลังจากรับประทานอาหารแล้วทุกมื้อเราควรแปรงฟันไม่งั้นอาหารที่มันอยู่ตามซอกฟันมันจะบูดแล้วก็จะทำให้ฟันเราผุได้นะคะนักเรียนเอาล่ะเดี๋ยวครูจะนำมาอีกหนึ่งแถบค่ะหนึ่งแถบพยัญชนะเราจะไปรีบๆเลยนะคะตัวรอตัวอตัวสอตัวหอนะคะมันอาจจะซ้ำกันกับเสียงที่เราได้นำ ครูแม่เตือนได้นำเสนอไปแล้วนั่นเอง นะคะคำเหล่านี้มันอาจจะ ง่ายไปสำหรับนักเรียนชั้นป .1 แต่มันก็ เป็นคำที่ จำเป็นสำคัญนะคะบางคน เรายังสะกดไม่ได้ยังอ่านไม่ออกเราก็ต้องมาฝึกซ้ำๆนะคะรออูดอรูดค่ะนักเรียนรูดนะคะรูดม่านนะบางที บ้านเราเรามีม่านนะคะพอ ตอนเช้าเราก็ รูดม่าน ให้แสงแดดมันส่องเข้ามานะคะ เพื่อให้ฆ่าเชื้อโรคอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือถ้าแดดร้อนเราก็รูดม่านปิดไม่ให้แดดร้อนเช่นกันออูดออูดคำนี้ผ่านไปแล้วนะคะ สออูดอสูดสูดดมสูดอากาศและ หออูดอหูด ผ่านไปแล้วใช่ไหมคะหูดเราก็พูดไปแล้วนะคะเปลี่ยนมาอีกแถบนึงคุณแม่เตือนยังมีอีก3แถบมันจะทันเวลาไหมคะเวลาจะหมดก่อนไหมคะ กอค่ะกออูดอกูดค่ะกออูดอกูดนักเรียนอ่านนะคะอ่านทางบ้านทางบ้านอ่านไปพร้อมกันรออูดอรูดหออูดอหูดและ บออูดอบุตรอ้าวซ้ำกันนี่เองซ้ำกันนี่เองมาดูตัวพอบ้างค่ะพอพานพอพานบวกสระอูนักเรียนต้องอ่านออกนะคะอ่านได้ง่ายๆพออูดอพูดค่ะในนักเรียนพูดอีกครั้งพออูดอพูดพออูดอพูดค่ะและ ปออูดอ ปูด ปออูดอ ปูด ปออูดอ ปูดค่ะลูก และสออูดอ สูด สออูดอ สูด รออูดอ รูด รออูดอ รูดนะคะ สระอู เป็นตัวสีแดงนะคะ พยัญชนะต้นแล้วก็ตัวสะกด นี่คืนนี้ อีกแถบหนึ่ง อีกแถบหนึ่ง มาแถบหนึ่งคำนี้ซ้ำเดิมนะคะ เอาละ อีกครั้ง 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 นักเรียนก็อ่านซ้ำอีกครั้ง พออูดอ พูด พออูดอ พูด พออูดอ พูดนะลูก จออูดอ จออูดอ จูด จออูดอ จูด บออู หอค่ะ หอ ไม่ใช่บอ ขอโทษ หออูดอ หูด หออูดอ หูด หูดนะคะ และลออูดอ ลูด ลออูดอ ลูด สูงชะลูดเลย สูงชะลูด จบนะคะ จบการนำเสนอในค่ำคืนนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ อ่านทบทวนบ่อยๆ แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ฝึกเขียนนะคะ ฝึกเขียนด้วย ก็ฝากทางบ้านด้วยนะคะ ฝากผู้ปกครองด้วย ร่วมด้วยช่วยกัน แล้วลูกหลานเราจะเป็นคนอ่านออกเขียนได้ค่ะ สำหรับคืนนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจคุณครูเตือนด้วยนะคะ ครูแม่เตือนด้วยนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ